เหมาพระเป็นกล่อง มีพระดีๆเด็ดๆมาให้ลุ้นแน่นอน ติดต่อเราได้ที่ Facebook Fanpage พระบ้าน พระเหมา สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวพระบ้านพระเหมาทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้เหมาพระมา1กล่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรดีๆเด็ดๆให้เราลุ้นบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ไปเริ่ม องค์แรกนะครับเป็นเหรียญโภคทรัพย์ นะครับ ขอบเหรียญเป็นขอบแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นของวัดทุ่งเที่ยงนะครับ ปีพ.ศ. 2517 นะครับ เป็นพระปีลึกนะครับ คือปีหนึ่งกว่านี้ก็คือปีลึกแล้วนะครับ อนาคตเนี่ยมีโอกาสราคาขึ้นแน่นอน เพราะว่าเป็นพระปีลึกพอสมควรนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์นี้พระครูพรหมวิหารกิจ นะครับ วัดพรหมนิวาสวรวิหาร อยุธยานะครับ ปี19นะครับ19ก็ปีลึกนะครับ ถือว่าเป็นปีที่น่าเก็บอยู่ นะครับ พระปีลึกนี่ก็เก็บแล้วดีนะครับ องค์ที่สามนะครับ ก็องค์ นะครับ ก็เหมามา ปี21ก็ถือว่าเป็นปีลึกนะครับ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์ที่สี่องค์นี้นะครับ ก็พระเป็นชื่อ อันนี้ปี18นะครับ เป็นหลวงพ่อพระราช พิสารนะครับ พระราชพิสารนะครับ ก็เป็นพระปี18นะครับ ถือว่าปีลึกยังอยู่ในหมวดปีลึกนะครับ องค์ที่5ครับ หลวงพ่ออิน นะครับ เป็นหลวงพ่ออิน นะครับ พระจังหวัดจันทบุรี องค์ที่6หลวงพ่อไกรสอนครับ วัดทุ่งคุ นะครับ ปีพ.ศ. 2516 นี่ หลวงพ่อไกรสอนนะครับ ก็เป็นพระปีลึกนะครับ16ปีลึกแน่นอน องค์นี้พระหลวงปู่ดุลนะครับ หลวงปู่ดุล แล้วก็องค์ คือมีพระปีลึกหลายองค์ก็อุ่นใจ นะครับ เพราะว่าพระปีลึกในอนาคตก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นราคาได้อีกนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจองค์ไหนเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมานะครับติดต่อที่ทาง Facebook พระบ้านพระเหมานะครับ โอเค อันนี้ปี 2515 หรือ 14 นี่แหละ นะเอ้ย 18 ขออภัยนะครับคือเป็นพระปีลึกนะครับ แล้วก็องค์นี้องค์จิ๋วโห เล็กมากองค์นี้เล็กมากนะครับให้ดู คือจิ๋วจิ๋วมากๆนะครับ องค์นี้เป็นพระองค์จิ๋วเดียวนะครับ เป็นพระองค์จิ๋วนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นพระปิดตาครับคือผมชอบองค์นี้มากนะครับคือรู้สึกว่าชอบเนื้อครับดูเก่าดีแล้วก็ ดูขลังนะครับแต่องค์จิ๋วนะเดี๋ยวให้ดู องค์แค่นี้นะครับองค์เล็กมากแต่ว่าดูขลังนะครับ เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะ คือปิดตาเนี่ยพูดตรงชุดนี้โดนใจองค์นี้มากนะครับ คือดูขลังนะครับผมไม่รู้ว่าใช้คำว่าอะไรดีนะครับดูขลังมาก แล้วก็องค์นี้นะครับ ก็ หลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้ก็พระครูประหลัดโสพล ทรงเหรียญทรงใบบัวนะครับวัดหนองบัวทองปี18ก็ปีลึกอีกแล้วนะครับพระปีลึกนี่ก็หลายคนก็ชอบกันนะครับ องค์นี้องค์เดียวกับเมื่อกี้ครับ พระครูประหลัดโสพลวัดหนองบัวทองปี18นะครับเป็นพระปีลึกอีกหนึ่งองค์ องค์นี้เป็นเหรียญร5นะครับ ด้านหลังเป็นที่ระลึกงานผูกพันธสีมานะครับ วัดหลวงพ่อปานนะครับปี17คือปีลึกอีกแล้วนะครับเหรียญปีลึกโผล่มาในชุดนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรดังนั้นก็จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่ง ที่น่าเก็บสะสมนะครับ อันนี้ครับพระ25พุทธศตวรรษนะครับ นี่25พุทธศตวรรษแน่นอน ขอบเหรียญเป็นอย่างนี้25พุทธศตวรรษเชื่อว่าหลายคนรู้จักนะครับเพราะพระรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมไม่ว่าจะหลักจะย่อยรุ่นนี้นิยมหมดนะครับพระ25พุทธศตวรรษ นี่ครับขอบเหรียญเป็นอย่างนี้ ขอบจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วด้านหลัง คือเหรียญจะเป็นคือเหรียญก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับเป็น พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับปี19เหรียญเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลัง นี่ปิดตาพ่อแก้วนะครับก็ ถือว่าดีอ่ะ ใช้ได้นะครับใครสนใจองค์ไหนก็ ติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมานะครับใครดูอยู่ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดพระดีๆเด็ดๆนะครับคือพระดีๆเด็ดๆยังมีเรื่อยๆนะครับอันนี้ปี19นะครับก็ปีลึกอีกแล้วนะครับปีลึกค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้พระครูประดิษฐ์ สุตาคมนะครับ วัด อะไรเนี่ย วัดชดนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าปี19นะครับก็ ปีลึกอีกแล้วนะครับ ปีลึกเยอะนะครับรุ่นนี้ เหรียญนี้หลวงพ่อพุธฐานิโยวัดป่าสารวัน หลวงพ่อพุธก็มีชื่อนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ หลวงพ่อพุธฐานิโยวัดป่าสารวัน นะครับ แล้วก็องค์นี้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ อันนี้ปี2542ข้างหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับเหรียญนี้ปี ไม่ลึกแต่สวยนะครับคือเหรียญนี้ไม่ได้เจาะห่วงนะเพื่อนๆดูนะแต่เหรียญขวาเนี่ยเจาะห่วงนะครับแล้วก็ใหญ่กว่าด้วย นะครับดูขนาดเทียบกัน โอเค แล้วก็คนละรุ่นกันด้วยนะครับอันนี้หลวงปู่เอี่ยมสะพานสูง นะครับแล้วก็อันนี้ด้านหลังจะเป็นยัน นะครับคือด้านหน้าจะคล้ายๆกันก็ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับที่ Facebook Fanpage พระบ้านพระเหมานะครับก็ใครดูอยู่ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ